คนลืมไปแล้ว และรถคันนี้เป็นหนึ่งเดียวในรุ่นหนึ่งเดียวในคลาส ราคาที่ทุกคนสามารถแตะต้องได้
อันนี้มันคือ Mazda สองไง
ยังบิดสูงสุด
เยอะจริง เยอะมาก สองร้อยห้าสิบอะ
แล้วก็ยังครองตำแหน่งนี้มาจนถึงณบัดวันนี้นะครับ
โอ้โห ช่วงนี้นะคะ ราคาน้ำมันเบนซินเนี่ยพุ่งสูงปรี๊ดมากๆ เธอ
อะไร
เดือนมิถุนาต้องไปเชียงใหม่อ่ะ เดี๋ยวเธอหารถทดสอบพวกรถไฮบริดอะไรให้หน่อยได้ปะ
เดี๋ยว
คือคือถ้าแบบไปเชียงใหม่อ่ะ เอารถไฟฟ้าไปก็ก็ไม่ตอบโจทย์อ่ะ มันมันต้องรอชาร์จไง มันเสียเวลา เอารถไฮบริดดีกว่าประหยัดดี
โห นี่แบบงานด่วนงานเผาอีกแล้ว
เออ
ถ้างั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยเรามีรถคันหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากเลย หลายคนลืมไปแล้ว
เออ
และรถคันนี้เป็นหนึ่งเดียวในรุ่นหนึ่งเดียวในคลาส ราคาที่ทุกคนสามารถแตะต้องได้ ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนประหยัดสุดๆ
มีด้วยเหรอ
เฮ้ย มีอยู่แล้ว
อะไร
ทุกคนก็ลืมไปแล้ว นั่นก็คือ
เออ
นี่เลย เธอ
เฮ้ย เดี๋ยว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 นะ คือคือเดินเห็นอยู่แล้วแหละว่ามันจอดอยู่ แต่ว่า
เออ
อันนี้มันคือ Mazda สองไง ก็คือ Mazda สอง ธรรมดา คือถ้าเอา eco car ธรรมดาไปเนี่ย รถที่บ้านเราก็ eco car ไม่ต้องใช้รถทดสอบก็ได้ หรือว่ามันอะไร minor change เป็นไฮบริดแล้วหรือยังไง
ใจเย็น แต่อย่างว่าครับ หลายคนคงลืมไปแล้วว่า Mazda สอง นั้นมีเครื่องยนต์ดีเซล และคันนี้คือ Mazda สอง XDL หนึ่งเดียวเก๋งเล็ก เครื่องยนต์ดีเซลในโครงการ Eco Car
เฮ้ย
อ่ะ
ลืมไปแล้วนะเนี่ย
ฮะ
คือลืมไปแล้วว่าแบบเอ้ยมาสด้าสองมันมีมันมีแบบไอตัวเครื่องดีเซลขนาดเล็กด้วย เออจะว่าไปเดินไม่เคยขับเลยนะแล้วมันประหยัดหรอ
อ่า
มันจะไหวหรอ
ปะงั้นเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กัน
น้ำมันถังหนึ่งพอปะเนี่ย ไม่ไม่ค่อยมีตังค์นะช่วงนี้แบบโอ้โหไม่ไหวแล้วอะ
เฮ้ยพอ น่าจะพอแหละ
จริงเหรอ
พอไม่พอเดี๋ยวก็รู้
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรอลุ้นพร้อมกันกับ Mazda สอง ดีเซลค่ะ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.
ชื่นใจได้นอนเต็มอิ่มนะคะ ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้เหรอตอนนี้เราอยู่เส้นจากนครสวรรค์ไปกำแพงเพชร ซึ่งก็เป็นเส้นที่ทุกคนจะใช้กันทั่วๆไป
อ๋อ
อ่า
ใช่
ครับ
จริงๆแล้ววันนี้เรามาเดินทางเนี่ย ไปเชียงใหม่ด้วยมาสด้าสองนะรถมันเล็กมากๆนะคะ แต่ว่าเรามีผู้โดยสารสามคนนั่นเองไหน
ครับ อัน
นี่ นะคะ เพราะว่าเรามีข้างหลังอีกคนหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมา <laughs> ค่อยมาฟังความรู้สึกกันดีกว่า เอาเป็นว่าเธอขับมานานแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างก็
อืม
จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ได้รู้จัก Mazda สอง รุ่นนี้เนาะก็คือได้ขับเครื่องดีเซลเป็นเป็นคนแรกๆเลย
อืม
แล้วก็ประทับใจตัวเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม อ่า
คือเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยนะครับกำลังของมันเนี่ยก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบซึ่งถ้าเทียบกับรถอีโคคาร์ทั้งหมดในตลาดนะครับก็ถือว่าเจ้าเนี่ยแรงบิดสูงสุด
อืม เยอะจริง เยอะมากสองร้อยห้าสิบอ่ะ
แล้วก็ยังครองตำแหน่งนี้มาจนถึงณบัดวันนี้นะครับ
อืม
อ่าแต่ว่าแรงบิดสูงสุดมีมีประโยชน์อะไรเดือนรู้ป่ะ
ก็เร่งแซง ตอนออกตัว ใช่ เพราะเหมือนตอนเดินแตะคันเร่งนิดเดียวอ่ะแบบพุ่งไปเลยอ่ะ เออเหมือนแรงบิดมาทำงานนะคะ
อ่า
ส่วนในเรื่องของอัตราประหยัดอ่ะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ แต่ว่ารับรองว่าประหยัดแน่ แต่จะประหยัดแค่ไหน
ตอนนี้นะเดือนรู้ป่ะคือตอนนี้เราขับมาสองร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรน้ำมันเพิ่งหายไปสองขีดเอง
จริงเหรอ
เนี่ย
เออว่ะ
อ่าแล้วเราก็ไม่ได้ขับช้านะครับเราไม่ได้แบบเออเป็นแบบ
ใช้ความเร็วมาเท่าไหร่เนี่ย
ใช้ความเร็วเฮ้ยจอดเราใช้ความเร็วมาเท่าไหร่นะ
ร้อยร้อยร้อยสิบร้อยร้อยยี่บ้าง
เออก็ก็คือใช้ความเร็วปกติอ่าใช่ครับแต่ว่าคือก็ถือว่าไม่ได้แบบขับเร็วเวอร์แล้วก็ไม่ได้ขับแบบช้าเกินไปนะเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเราเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมเจ็ดโมงเช้าเราอยู่กำแพงเพชรแล้วเราออกจากบ้านตอนตีสี่
ความเร็วตามกฎหมาย อืม ใช่
อ่าก็ถือว่าเราขับแล้วรถมาแล้วเนี่ยประมาณสามชั่วโมง
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อระยะทางเนี่ยมันก็ประมาณเกือบเกือบสองมันก็เนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละสองร้อยกว่าโล
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ความเร็วอยู่ประมาณร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะอืม
อืม อีกอย่างหนึ่งเนาะที่เดนอยากจะเสริมนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของการโดยสาร
อือฮึ
มากกว่าสำหรับเดือนนะคะ ในเรื่องของช่วงล่างอ่ะเดือนว่า Mazda สองคันนี้มันจะค่อนข้างติดแข็งนิดนึง แต่จริงๆอ่ะไม่ไม่ใช่แค่ Mazda สองหรอกคือ Mazda รุ่นอื่นๆที่เดือนเคยขับเนี่ยเหมือนเหมือนช่วงล่างเขาเป็นบุคลิกของเขาอยู่แล้วถูกปะ
ช่วงล่างมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เออคือช่วงล่างมันจะเป็นแบบเนี้ยอยู่แล้วแต่ว่า Mazda สองเนี่ยคือพอมันเป็นอีโคคาร์เนาะเราก็จะหวังว่าช่วงล่างมันจะแบบเออสบายนุ่มนวลหน่อยไว้ใช้ในเมืองแต่ว่าจริงๆคันเนี้ยเนี่ยจะค่อนข้างแข็งเลยแหละแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะคอมเมนต์นั่นก็คือเรื่องความโปร่งความกว้างภายในห้องโดยสารเธอว่าเป็นไงเนี่ยอาทางคนขับบ้างเป็นไง
อืม อ่ะถ้า ถ้าถามเราเหรอคือคือก็โอเคนะอ่าก็โอเคคือไม่ได้ถึงกับว่าโปร่งมากแต่ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าเล็กเกินไปอย่างอ่ะจุดที่ที่เรารู้สึกว่าดีก็คือแบบอ่ะเนี่ยหัวเห็นนะ
อืม อืม อ่า headroom ยังเหลือเยอะ
เออ เออ headroom เราเรายังเหลือเยอะนะไม่
อืมอืม
ไม่ไม่น้อยเลยนะแล้วก็เอ่ ช่วงช่วงช่วง shoulder เนาะก็คือช่วงช่วงอกเนี่ยนะตรงเนี้ยคือมันจะแคบก็คือรู้สึกแคบคือคือไออีแผงประตูเนี่ยแหละคือแบบ
อืม
เห็นไหมมันมันจะดุนๆหน่อยแต่ว่าถ้าด้านเนี้ยเออแบบโอ้เยอะเหลือเยอะมากเลย แต่ก็แอบเสียดายนะคือจริงๆแล้วอะคือรถรุ่นอื่นๆเขาก็จะมีอีล็อกเกอร์เล็กๆกบล็อกเงี้ยมาให้อ่าแต่เนี้ยไม่มีนะเราก็
ใช่ มีที่เท้าแขน เออ โล่งๆกันไปฮะเนี่ยคือฝั่งเธอเธอนั่งสบายไงเพราะว่าข้างหลังเธอมันไม่มีคนนั่ง
อ่า อ่า
เออแต่ว่าฝั่งเดินเนี่ย เดินสูงร้อยเจ็ดสิบสามนะคะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีน้องนั่งอยู่อีกคนนึงดังนั้นเนี่ยเดือนก็เลยไม่สามารถถอยเบาะจนสุดได้ นะคะก็เลย
อ่า
ตอนนี้นั่งแบบเข่าติดอยู่
อ่า
นั่นเอง <laughs> เพราะว่าจริงๆอ่ะคือพื้นที่ห้องโดยสารมาสด้าสองเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วแหละ
อ่า
เออหลายๆคนก็ทราบกันอยู่แล้วแหละว่ามันไม่ได้กว้างขวางมากเอาจริงๆเดินว่า มันเป็นรถเหมือนเหมาะกับสองคนมากกว่าใช่ไหมแบบ
อ่าอ่า
สามกับสี่เนี่ยคือนานๆนานๆที
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของพื้นที่
เออ
อ่าการโดยสารตอนหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะ อ่าแต่ว่าก็มีให้พอสมควรแต่อยากฟังอยากรู้ใช่ไหมว่าข้างหลังเป็นไงต้องให้เจ้าจอนมันเล่าเธอ
ครับในส่วนของ ความรู้สึกของผู้ที่นั่งโดยสารในช่วงเบาะตอนหลังนะครับ อย่างที่แม้ว่าพี่เดือนจะบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่ารถคันนี้มันค่อนข้างเล็กแต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าผมเป็นผู้ชายที่สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ก็คือสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร
เสมอ
ก็นะครับจะบอกว่าเสมอก็ได้นะครับ เสื้อก็สีน้ำเงินด้วยสีเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าแม้ว่าพี่เดือนจะบอกว่าเอ้ยไม่สามารถปรับเบาะมาได้แล้ว แต่ถ้าคุณลองสังเกตดีๆเนี่ยสมมติว่าผมนั่งในท่านั่งปกติเนี่ยจริงๆเนี่ยระยะเข่ามันยังเหลือห้าเซนนะครับจริงๆ
ขอลองปรับอีกที
พี่เดือนถอยมาอีกได้อีกนะ
ได้อีกปะ
ได้อีก ได้อีกด้วยเอ้าจริง
จริงเหรอโอ้ยไม่เอาอะแค่นี้โอเคแล้วแค่นี้พี่สบายละ
จริงอันนี้คือผมนั่งชันเข่าด้วยนะ
อ๋อ
นะครับถ้าผมนั่งแบบเออผ่อนเข่าจริงๆอ่ะโอเคแหละเนี่ยคือนั่งได้เลย
เออโอเคโอเค
คือส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดนะหรือว่าผมตัวสั้นก็ไม่รู้นะครับ
<laughs>
แต่ว่าในเรื่องของเข่าเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหานะนะครับในเรื่องของตัวเบาะนั่งเอ่อองศาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะตั้งชันเท่าไหร่นะครับแม้ว่ารถจะค่อนข้างเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ลองนั่งมาเนี่ยสองร้อยกิโลเนี่ยก็ค่อนข้างจะนั่งสบายอยู่ตัวเบาะเองเนี่ยก็มีความ firm กำลังดีนะครับแต่ว่าคือโดยสรุปโดยรวมเนี่ยถ้าเรื่องเบาะนั่งหรือว่า legroom เนี่ยผมไม่ได้มีติดอะไรนะครับแม้แต่ตัวหลังคาเองเนี่ยก็ห่างจากผมประมาณห่างจากผมประมาณฝ่ามือนะครับก็กำลังสบายนะแต่ว่ามันจะมีจุดที่ผมต้องติงอยู่ประมาณสัก สองสาม จุดนะครับจุดแรกสุดก็คือเอ่อด้วยเนี่ยครับตัวถ้าลองสังเกตดีๆนะครับตัวแนวของกระจกเนี่ยไอตัวแผงประตูทางด้านข้างเนี่ยมันจะยกขึ้นมาค่อนข้างสูงทำให้ทัศนวิสัยของคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันปลอดโปร่งเท่าไหร่นักนะครับในจุดนี้อีกจุดต่อมาก็คือแม้ว่ามันจะเป็นรถ city car ที่อาจจะบอกว่าออกแบบมาเผื่อแบบเออมีการนั่งสักสองสามเออสามสี่คนแต่ว่าเขาดันไม่มีช่องสำหรับการใส่ขวดน้ำมาให้
เอ้าจริงเหรอ
นะครับ
จริงเหรอ
ใช่นะครับทั้งประตูซ้ายประตูขวาไม่มีช่องใส่ขวดน้ำมาให้
เอานี่ไงเองก็มาใส่นี่ไงนี่ไง
อ่ะ
ซึ่ง
เออมันต้องมาใส่ตรง
เองก็วางอยู่นี่ไง
ใช่ครับซึ่งจุดที่เราสามารถวางขวดน้ำได้ก็คือจะต้องเป็นจุดที่ปกติแล้วมันควรจะมีเอ่ออีกล่องเก็บของ
เออ
นะครับ คือมันมันดันเป็นการแทนที่ที่รู้สึกว่าไม่ควรจะแทนที่สักเท่าไหร่นะครับ ในจุดนี้ก็ทางดังนั้นเนี่ยคือผมมาคนเดียวไงมันเลยพอจะเสียบได้อยู่ถ้ามาสองคนก็คือเสียบไม่ได้นะเพราะว่ามันเสียบได้แค่ขวดเดียว
แย่ง แย่งกัน
นะครับ
อืม
อันนี้คือนอกจากในเรื่องของตัวทัศนวิสัยด้านข้างแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับที่ จริงๆจะบอกว่ามีก็ได้เอ้ยมีก็ดีไม่มีก็ได้ แต่ตอนนี้ควรจะมีดีกว่าก็คือตัว พนักวางแขนตรงกลางนะครับ คือแม้ว่าเขาจะมีหมอนมาให้ถึงสามใบนะครับ คือแบบบอกได้เลยว่าเอ้ยนั่งได้สามคนนะทางด้านหลัง แต่ว่าเขาดันไม่มีตัวพนักกลางมาให้ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณนั่งในระยะยาวอย่างเช่นผมเนี่ย คือคุณจะสามารถวางแขนได้แค่ข้างเดียวก็คือข้างที่อยู่ฝั่งประตู แต่ว่าตรงกลางเนี่ยคือไม่มีที่ให้วางนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าเสียดายอยู่แต่เอ่ออีกอย่างหนึ่งที่ผมก็เพิ่งมาเห็นนะตอนที่รถสตาร์ทก็คือในเรื่องของตัวระบบแจ้งเตือนเข็มขัดนิรภัยเนี่ยปกติรถอีโคคาร์นะครับเท่าที่ผมลองขี่ลองขับมาเนี่ยประมาณ สามสี่ คัน ไม่มี reminder แต่คันนี้ดันมี reminder นะครับ แล้ว
นะมีด้วยเหรอจริงเหรอ
reminder ที่ว่าเนี่ย ใช่ครับ
ไหน
ไหน
reminder ที่ว่าเนี่ยประเด็นคืออ่ะเดี๋ยวผมลองดึงให้ดูเนี่ยนะครับ
อ๋อ ร้องเลย
เออ
อ่ะพี่เดือนกับพี่บอลไม่ได้แกล้งถอดนะ
เออไม่ได้ถอด
ทั้งสองคนข้างหน้ายังใส่อยู่นะครับ ยังยังรัดเข็มขัดอยู่ ตอนนี้ผมถอดแค่เฉพาะของตัวเอง ซึ่งอย่างที่เห็นครับถอดปุ๊บมันแจ้งเตือนและแจ้งเตือนยาวๆด้วยนะครับ
ตามไป
อ่ะ
อืม
ทีนี้ที่จะบอกก็คือว่ามันเป็นการแจ้งเตือนแบบสามที่นั่งเลย นะครับสามที่นั่งเลย ไม่ใช่แค่แบบ เอ่อของซ้ายขวาเท่านั้นตรงกลางก็แจ้งนะนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรรู้สึกว่าแม้ว่าความสะดวกสบายเนี่ยอาจจะหายไปพอสมควร
อืม
แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ Mazda ใส่ใจพอสมควรเลยครับ
แต่ว่า เดินว่านอกจากที่เรามองว่า รถมันปุกปิกกระทัดรัดมินิมอลแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่เดินสังเกตอะระบบความปลอดภัยเดินว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาอยู่นะใช่ไหม
คือจริงๆต้องบอกก่อนนะเธอว่ารถคันนี้เนี่ยก็มีเท่าที่ใช้แต่ไม่ได้มีแบบเหลือเฟือแบบ
อืม อืม
ยี่ห้ออื่นอ่าแต่ว่า รถคันนี้ก็มีให้ใช้อย่างเช่นนะครับอ่า blind spot monitor นะครับก็คือเตือนมุมอับสายตานี่
อ๋อมีมาให้อ่า
อ่าอย่าง Fortuner อ่าให้เขาแซงไปก่อนอ่านะครับคืออย่างเงี้ยอ่ามีเตือนมุมอับสายตามาให้ก็ไม่ได้มีแค่ที่กระจกมองข้างอย่างเดียวนะก็มีขณะถอยหลังด้วย อ่าทำให้แบบเวลาคุณถอยอย่างเงี้ยสมมติคุณเอารถหน้าปักเข้าไปเงี้ยเมื่อก่อนคนจะชอบไม่ชอบเอารถหน้าปักเพราะว่าคิดว่าเวลาถอยออกมันยากมันมองไม่เห็นอ่าแต่เด็กเดี๋ยวนี้มันมีกล้องมีอะไรช่วยอย่างเงี้ยอันนี้คันนี้ก็มีเหมือนกัน
อ๋ออ่าอ่า
ก็เอาเป็นว่าระบบความปลอดภัยอ่ะก็มีแค่นี้แหละ แต่ว่ามันก็พอแล้ว <laughs> มันก็พอกับการที่เป็น
อืม
city car แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับในงบที่เขาให้มาเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างนะที่ แบบมันให้มาเกินเกินกว่ารถทั่วๆไปแล้วแบบบางทีคุณอาจจะแบบเฮ้ยจริงเหรอนี่คืออีโคคาร์จริงๆสิ
อะไรบ้าง
อ่ะอย่างตอนนี้เรานั่งอยู่ในฝั่งคนขับใช่ป่ะ
เออ
อ่ะนี่เลย มันเป็นเบาะไฟฟ้า
เฮ้ยเหรอ เอาของเธอปรับมืออะ
ไว้
อ๋อของเธอไฟฟ้า
ใช่ ไฟฟ้าไม่พอบันทึกท่านั่งได้สองตำแหน่งด้วย
เฮ้ยนี่รถอีโคคาร์
yes
โอ้เฮ้ยอันนี้ได้เรียกได้ว่าแบบคันเดียวเลยนะที่มีของรถอีโคคาร์
เออ เหรอยี่ห้ออื่นไม่มีเหรอ
เฮ้ย memory seat ไม่มีนะจริงๆไม่มีไม่มี
เหรอ อ๋อ ขับขับเยอะจนจนไม่รู้แล้ว <laughs> คันไหนมีอะไรบ้าง
อ่ะแล้วนอกจากนี้แล้วอะไรอีก
ที่ชาร์จมือถือไร้สาย
อ๋อเออใช่ wireless charge
เออ มีป่ะเออยี่ห้ออื่นมีป่ะ
เออ มีบางบางคันอ่ะยังไม่ทั้งหมดแต่มีบางคัน
อ่า อ่า แต่ที่แปลกที่สุดก็คือ Head up display
อันเนี้ยไม่มีใครมี
อ่า Head up display บางคนบอก พี่ไอ้ Scouter ที่มันดูยังไง <laughs> คือจริงๆแล้วอ่ะมันมันเอาไว้สะท้อนข้อมูลที่จำเป็นนะอย่างเช่นบางทีเราขับเงี้ยเอ่อถ้าเราตาเรามองมาตรวัด
ใช่
แล้วเรามองถนนเนี่ยเราจะต้องสลับสายตา
อืม
แต่อันเนี้ยไม่ต้องคือเราก็ขับไปดิเราก็มองมองมองนี่ไปเนี่ยตอนเนี้ยเราขับอยู่ที่ความเร็วร้อยสิบเนี่ยแต่ตาผมมองไปข้างหน้านะแต่ผมรู้ว่าผมขับความเร็วร้อยสิบ
เมื่อวานน่ะเดินเอารถไปลองคือนอกจากไอไอที่มันจะเห็นความเร็วแล้วนะ
เออ อ่า อ่า
มันเห็นไอมุมอับสายตาด้วยนะมันจะขึ้นเซ็นเซอร์เตือนเลยนะแต่ละมุมว่าเอ้ยตอนนี้ข้างหน้ามีรถหรือเปล่าข้างหลังมีรถหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่ที่
อ่า
head up ด้วยนะ
อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วก็นอกจากนี้อย่างเช่นเราใช้ cruise control เนาะเนี่ยตอนนี้ผมก่ดล็อก
ใช
cruise control ไปละ เนี่ยมันก็จะบอกอยู่ว่า ตอนเนี้ย cruise control ทำงานที่เท่าไหร่ แล้วความเร็วที่เราใช้อ่ะอยู่เท่าไหร่ เอ้ย เธอนี่เราถึงไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้มันใกล้จะขึ้นขุนตาลแล้วอ่ะแถวนี้เขาเรียกห้างฉัตรแบบ
คือห้างฉัตรเนี่ยถ้าให้พูดกันตามตรงนะจริงๆส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้รู้หรอกนะว่าห้างฉัตรเขาเขามีอะไรที่ที่แบบโดดเด่นไหมแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวสำหรับนักเดินทางนะครับ
อือหือ
เราจะรู้กันดีว่าถ้าเรามาเชียงใหม่เนี่ยพอถึงห้างฉัตรปุ๊บเราจะรู้เลยว่านี่คือแลนด์มาร์คสำคัญว่าเราใกล้จะถึงแล้วนั่นเองนะครับ
อ๋อ คือมันคือทางขึ้นขุนตาลว่างั้นเถิด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่แล้ว
เนี่ยขึ้นละ
อ๋อ อ่า
โอเค อ่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะมันก็จะเป็นทางขึ้นขุนตาลแล้วแหละหลายๆคนที่มาเชียงใหม่เนี่ยยังไงก็ต้องผ่านขุนตาลแน่นอนนะคะซึ่งมันก็จะมีความคดเคี้ยวนะคะแล้วก็ขึ้นลงเขาอยู่เป็นช่วงระยะหนึ่งนะคะซึ่ง
อืม
Mazda สองที่เดินขับอยู่ตอนนี้เนี่ยเขามีระบบหนึ่งที่เดินชอบมากๆเลยนะเวลาแบบเข้าโค้งอะไรต่างๆนะคะนั่นก็คือ จี วี ซี Plus นั่นเองนะคะหรือระบบพวกการควบคุมช่วยเหลือในเรื่องของการทรงตัวอะไรต่างๆของรถนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าระบบเนี้ยมันทำงานได้ดีแค่ไหนนะคะ
อืม ครับสำหรับใครที่ เอ๊ะ จี วี ซี Plus ทำงานยังไงนะ ก็คือจริงๆต้องบอกต้องย้อนความไปถึง จี วี ซี ก่อนนะครับ คือ จี วี ซี เนี่ยเขาใช้วิธีการเอาระบบควบคุมการทรงตัวนะมาเรียกว่ามาควบคุมการทำงานของทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเกียร์เครื่องเบรกนะ ก็ทำให้รถอ่ะมันขับสนุกมากขึ้นนะครับ เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นเบาๆยังอีกไกล
ใช่
นะ
เฮ้ยรถมันขับสนุกแบบขอหน่อยอัดอั้น
โอ้ยอะไรวะ
แล้วคือแบบยิ่งมีไอ้ระบบเนี้ยพอยิ่งเจอทางโค้งๆอะไรแบบเนี้ยโอ้ยชอบเลยอะสนุกอะเพราะว่าคือรถมันช่วยเราเยอะไง
โหนี่อะไรเนี่ยแบบเธอนี่ขี้โกงอ่ะ
อะไร
เอ๊ะนี่มันไฮไลท์เลยเธอมาแย่งฉันขับได้ไง
เฮ้ยนี่อุตส่าห์แบบขับทางยากให้นะเดินให้เธอขับทางเรียบๆมาถูกแล้วไอ้ทางยากเดี๋ยวเดินขับเอง
อะไรวะ
แล้วเขาก็เก็บแรงแบบหลับตั้งแต่ต้นทางด้วยนะ
เออใช่ตี
เออ
คือ
ป๊อก
คือกะว่าออมพลังมาเพื่อใช้กับที่นี่
เออใช่ตีป๊อกมาตั้งแต่กรุงเทพ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
เฮ้ยเอา
เฮ้ยสนุก
Online, a whole new generation.
มันง่ายมากเลยนะ
I'ma make mine, so you better go
เดี๋ยวนี่แค่เพิ่งเริ่มต้นเธออย่าเพิ่งแบบ นั่นสินี่แค่แค่เริ่มต้นอย่างเดียวนี่เบนซ์เขามา รุยด้วย
มีคำถามครับ
ว่าครับ
อย่าตัดหน้ากันสิคะ
ตอนแรกอะครับ เป้าหมายของเราคือเราจะ น้ำมันหนึ่งถัง
อ่า
ไปให้ถึงเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าพี่เดือนซัดแบบนี้เราจะถึงไหมครับ
ถึงค่ะยังไงเขาก็ประหยัดคืออย่างที่บอกว่ารถมันแรงบิดเยอะเราแค่แบบแตะคันเร่งนิดเดียวมันก็พุ่งแล้วมันไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะอะไรขนาดนั้น
อืม
อ่าเห็นไหมแล้วก็เล่นกันหมดอ่ะเห็นไหม เฮ้ยจริงๆมันเป็นทางแบบทางเล่นที่สนุกมาก
แต่รู้ไหมนอกจาก จี วี ซี Plus เนี่ยนะเธอยังสามารถควบคุมรถคันนี้ได้มากกว่าปกติด้วยนะ
ยังไง
รถคันนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นที่มีโหมด M
อ๋อเออใช่ใช่
มีโหมด M แล้วก็มี Paddle Shift ด้วย
ใช่คือใครที่รู้สึกว่าอยากอยากเร็วกว่านี้อยากสนุกกว่านี้เนี่ยแบบกระดิกนิ้วหรือว่าใช้
อ่า อืม
M ช่วยก็ได้
แต่ M เนี่ยคือโหมด manual คือมันจะลากเลยนะ ห้าพันก็ห้าพัน
เจนชอบนะคือเจนรู้สึกว่ามันได้ feel แบบเกียร์ธรรมดา
อ่า
เออคือพอมี M เนี่ยก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าสำหรับการกระดิก paddle shift อะ paddle shift มันไม่ลากให้เราไกลถูกป่ะคือบางทีมันจะลากให้เราแบบสามสี่พันรอบมันก็จะเปลี่ยนให้เราโดยอัตโนมัติ
อ่า อ่า
เออแต่ M เนี่ยคือแล้วแต่เราควบคุมเลยมันจะได้
อ่า
feel แบบเกียร์ธรรมดาเลยอะสนุก
อ่
มันแบบสนุกอะตอนขับขี่ สนุก สนุก ไปจ้า ไปเลยจ้า เราต้องเล่นกับเม้งเม้งเม้ง เม้งเม้งเขามีเคอร์อะ
ทีนี้เท่าที่หลายคนอาจจะ ฟังเดือนพูดไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะก็คือว่า เอ้ย เจ้า จี วี ซี เนี่ยมันทำให้คนขับสนุกอ้าวแล้วคนนั่งอ่ะคนนั่งได้ประโยชน์อะไรจาก จี วี ซี รู้ป่ะ
ถามถามผมเหรอ
เออ
ถ้าถามผมนะ ผมก็คงจะตอบแบบรวมๆว่าพอมันมีระบบอะไรพวกนี้มาช่วยเนี่ย
อ่า
เท่าที่ลองนั่งดูแม้ว่าผมจะไม่ได้นั่งด้วยด้วยท่านั่งปกตินะครับ แต่ก็รู้สึกว่า
อ่า
เออมันมั่นใจนะ รู้สึกว่ารถมันไม่ค่อยเหวี่ยงเท่าไหร่แม้ว่าพี่เดือนจะสาดโค้ง
อืม
อ่าใช่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับกิ้ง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  อ่านะครับก็คือ มันมันทำให้เนี่ยแรงเหวี่ยงของรถน้อยลง
ใช่
การโคลงตัวของรถน้อยลงขณะที่คนขับมั่นใจมากขึ้นดูตัวผมนะครับเวลาเดินเบี่ยงโค้งอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นโค้งขวานะ
ไม่เบรกนะไม่เบรกนะ ใส่เลย
โค้งซ้ายต่อนะครับ แล้วก็โค้งขวานะ
คือดูกล้องเนี้ยอาจจะแบบไอ้นี่เข้าโค้งอยู่เหรอ ทำไมตัวนิ่งจัง
อืม
<laughs> เอาจริงๆเดินใช้เบรกน้อยมาก
อืม
ใช้คุมคันเร่งเอาอย่างเดียว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือไอ้ตัว จี วี ซี Plus เนี่ยมันช่วย เนี่ยแทบไม่ได้ใช้เบรกเลยนะตั้งแต่แบบขึ้นลงขุนตาลมา
อ่า อ่าครับ
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คนขับขับสนุกคนนั่งนั่งสบายนะอ่า
โอ้เริ่มชอบแล้วว่า
ใช่
ชอบแล้วว่าคือมันเล็กกระทัดรัดมันแบบคล่องตัวได้ไงมันมุดแบบ ได้ด้วย
ใช่แต่อีกอย่างหนึ่งคือรถคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นซีดานนะในเรื่องของการโคลงตัวซีดานมันก็น้อยอยู่แล้ว
ใช่มันจะน้อยกว่า
อ่า จะน้อยกว่ารถแฮชแบ็กอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้เจ้า Mazda สองเนี่ยนะครับในรุ่นซีดานเครื่องดีเซลเนี่ยยิ่งขับสนุกขึ้นไปอีกมั่นใจยิ่งขึ้นไปอีก
อ่าโอเค เพราะบางทีเราไปเร็วแต่ข้างหน้าเขาไม่เร็วให้เรา
คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราเราที่เราลองขับเนี่ยนะครับไม่ได้จะโชว์ว่าเฮ้ยเราเก่งนะแต่เราจะบอกว่ารถน่ะมันมีส่วนช่วยในการขับขี่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว Mazda เนี่ยโดยเนื้อแท้ของเขาเนี่ยก็เป็นรถที่มีช่วงล่างที่ดีอยู่แล้วนะครับซึ่งช่วงล่างที่ดีของ Mazda เนี่ยทำให้มันขับสนุกอยู่แล้ว
ใช่
พอเติม จี วี ซี ยิ่งขับสนุกยิ่งกว่าเดิม อันนี้โค้งลึก
โค้งหน้านะครับคือโค้งหน้าเนี่ยมันจะเป็นโค้งที่ค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็สังเกตได้ว่านี่เห็นไหม
ไปเลย
เนี่ยเนี่ยคือเราสามารถไปได้เรื่อยๆเลยคืออย่างที่พี่บอลบอกครับว่าการที่เราขับเร็วเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อให้ดูว่าเราขับเก่งนะแต่เราแค่อยากจะให้ดูว่าเฮ้ยรถมันไปได้คือเราก็ไม่ได้อยากให้คุณมาลองแบบลองอะไรแบบนี้นะแต่แค่อยากให้คุณมั่นใจว่าเออรถมันไปได้จริงๆกับกับการขับในลักษณะนี้นะครับ
ใช่ครับ ซึ่งจริงๆ อย่างถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย ขุนตาลเนาะจอน ถือว่าเป็นพื้นฐานของการขึ้นเหนือเลยนะ คือคือแบบทางบางที่อ่ะโหดกว่านี้อีกนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นทางที่คุณต้องผ่านไงคุณต้องมานะมันเป็นทางหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นเป็น basic นะครับ แล้วก็ เอาจริงๆแล้วอ่ะระบบ จี วี ซี อ่ะผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่เป็นสายเมารถ ชอบเมานั่งคันไหนก็เมา
อืม
ผมบอกเลยว่า จี วี ซี อ่ะช่วยได้เยอะเลยนะ เพราะว่า
ลองลองมานั่งมาด้าดู
ใช่ลองมานั่งมาด้าดูคือรถมันจะนิ่งมาก เนียนมากนะครับ ต่อให้คนขับแบบมือใหม่อ่ะก็เนียนได้นะครับ เพราะว่า
หมด
ตัวช่วยมันมันช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ
หมดแล้วอ่ะหมดแล้ว มาขับต่อมาหมดแล้ว
นี้ตอนนี้หมด ตอนนี้เขาเรียกอะไรเอ่อหมดเหรียญแล้วนะครับเหรียญหมดเหรียญหมด
เออมาขับต่อ
นะครับหมดรอบหมดรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดแล้วนะ
นะครับ
ขับต่อให้หน่อยไม่เอาแล้ว
ไออย่างวะ
Hey kid, don't ever let them get inside your
โอเค เราก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ อุ้ยเจอปั๊มพอดี แวะเติมเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดอยสุเทพกันต่อ
เติมเติม
นะคะ ตอนนี้ระยะทางก็หกร้อยเก้าสิบสี่กิโลนะคะ
For what I love with
มาดูซิว่าจะเติมกลับเท่าไหร่แบบลุ้นระทึกตึ้งๆมาก
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid.
อ่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก่อนก่อนเข้าปั๊มอ่ะเดือนขับมาระยะทาง หกร้อยเก้าสิบสี่จุดแปด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เราเติมน้ำมันกลับไปเท่าไหร่
อือฮึ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์แปดแปดลิตร
หารดิ
หารเนาะแต่เมื่อกี้ฉันหารไว้แล้ว
เออ ได้เท่าไหร่
เดี๋ยวนะ ขอกดโพยดูก่อน อ่ะ ไปไหนวะ เซฟไว้แล้ว ได้ยี่สิบสองจุดสามสี่เก้ากิโลเมตรต่อลิตร
ยี่สิบสองจุดสามสี่กิโลเมตรต่อลิตร
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราเราแบบมันเป็นน้ำมันดีเซลไง
อ่าใช่
เออราคาน้ำมันมันก็ถูก แล้วก็จริงๆเนี่ยเราขับมาก็คือความเร็วปกติเนาะหนึ่งร้อยถึงร้อยยี่สิบนะคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็การนั่งโดยสารเนี่ย ถ้าน้ำหนักเราสามคนเนี่ย เดือนถือว่าเรานั่งกันสี่คนแล้วกัน
อืม
นะคะ บวกสัมภาระอีก แต่อัตราประหยัดเท่าเนี้ย
อืม ใช่
เฮ้ย มันเป็นไปได้ ประหยัดแบบไม่น่าเชื่อ แล้วก็เมื่อกี้แอบกดเครื่องคิดเลขหารมาแล้ว
อ่า
เออหนึ่งกิโลเมตรอะบาทห้าสิบ อย่างรถไฟฟ้าเนาะถ้ามาเชียงใหม่เนี่ยเออเมื่อวานเดือนก็พูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเดือนไม่อยากได้รถไฟฟ้ามาเพราะว่าหนึ่งก็คือมันรอชาร์จมันเสียเวลาแล้ววันนี้เดือนรีบมาธุระก็ต้องใช้เวลานิดนึง
อืม อืม
อย่างรถคันนี้เราไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะถูกปะตั้งแต่บ้านมาไม่ต้องเติมมาเติมถังเดียวเลยก็คือที่เชียงใหม่
ใช่ ใช่
จริงๆจะบอกว่ายังไม่ต้องเติมก็ได้นะเพราะว่าน้ำมันอ่ะเหลืออีกหนึ่งในสี่เพราะเราเมื่อกี้เราเติมไปสามสิบเอ็ดแต่รถคันนี้ขนาดถังมันสี่สิบสี่
อืม อืม อ่า
จริงๆอ่ะเท่ากับเหลือน้ำมันอีกเป็นสิบลิตรเลยนะยังไปต่อได้อีกอ่ะ
อ่า คือแบบมาถึงแล้วยังเที่ยวต่อได้อีกหน่อยอ่ะอ่าว่าไงใช่เพราะฉะนั้นก็เอาจริงๆคือรถดีเซลหรือเก๋งดีเซลเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะว้าวมาก
ใช่
Is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.
เกือบสิบชั่วโมงจากบ้านตั้งแต่ตีสี่มาถึงจริงๆเนี่ยก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนั่นแหละ
I'll make it look.
อืม
แวะกินข้าวอะไรด้วยก็ประมาณสิบชั่วโมงพอดีนะคะ
ครับ
ระยะทางที่เราขับขี่กันมาในวันนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยกิโลด้วยรถกระปุกกระปิกคันนี้ <laughs>
คนไทยเนี่ยมองว่ารถเก๋งดีเซลอย่าง Mazda เนี่ยค่อนข้างมีราคาแพง แล้วทุกวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีเก๋งดีเซลเยอะมากแล้วในตลาดบ้านเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ถือว่าเป็นเก๋งดีเซลรุ่นเดียวด้วยนะ ที่ทุกคนสามารถซื้อได้ในราคาที่เหมาะสมไม่ได้แพงเกินไป
จริง ในราคาที่เอื้อมถึงอ่ะ
ใช่ครับ
เดินลองไล่ไล่นับดูแล้วเนี่ยไล่ไปยังแบบรถ B segment C segment เลยอ่ะถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะรถแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่มีเลยนะคะ
อืม ก็เราได้พิสูจน์แล้วจากการขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ด้วยน้ำมันถังเดียว แล้วก็อัตราประหยัดนั้นก็เรียกว่าน่าประทับใจมากๆเลยครับ
คันนี้ราคาตั้งต้นเขานะคะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะคนเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยเงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะเนาะก็ต้องมองรถในราคา
อ่า อืม
อีโคคาร์ที่เราจับต้องได้นะคะคันนี้เนี่ยเดือนเชื่อว่าอยู่ใน
อ่า
range ราคาที่หลายๆคนนะเอื้อมถึง
อืม
นะคะแต่นอกจากราคาที่หลายๆคนเอื้อมถึงแล้วอ่ะเดือนอยากให้คำนึงถึงในเรื่องของอัตราประหยัด
ครับ ซึ่งก็ถ้าถามผมนะ ก็เป็นราคาระหว่าง อ่ะ เครื่องพันเทอร์โบกับเครื่องไฮบริด อ่ะ รถรุ่นไหนไปดูเอาเอง
เป๊ะเลย
ไปไปดูกันเอาเอง
<laughs> เป๊ะเลย
แต่ว่าในราคาตรงนี้นะครับ เขาก็มีส่วนลดลงไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย กับสิ่งที่เราได้สัมผัสได้เจอมาเนี่ย ผมถือว่าคุ้ม คุ้มเลยแหละ เป็นรถคันหนึ่งที่คุ้มค่าห้ามมองข้ามนะครับ แต่ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องเข้าใจก่อนว่ารถดีเซลเนี่ย มันจะมีระบบที่ซับซ้อน อย่างเช่นระบบกรองไอเสีย คือแบบบางคนบอกโอ๊ยรถประหยัดฉันจะขับให้มันยิ่งประหยัดมากขึ้นไปอีก อ่า บางทีเราอาจจะต้องแบบ
อย่า เอออย่าไปฝืนอย่าไปฝืนเขาอย่าไปฝืนธรรมชาติ
เข้าใจ อ่าเราต้องเข้าใจหน่อย แล้วรถดีเซลนะครับ ก็เหมาะกับการเดินทางไกลนะครับ
จริงๆเนี่ยรถยนต์เบนซินเนี่ยก็มีเทคโนโลยีเยอะเนาะทั้งเทอร์โบทั้งไฮบริดแต่เท่าที่เราสัมผัสกันมาเนี่ยหลายๆรุ่นนะ
ใช่
เดือนว่า ยังไม่มีใครทดแทนคันนี้ได้นะ ถ้าถ้านับเรื่องความประหยัดของเขานะ
อ่า อ่า คือเครื่องสันดาปเพียวๆทำได้ขนาดนี้สำหรับผมก็พอใจแล้วครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของ Mazda 2 XDL Sedan นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรถที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่เรารู้สึกว่า มันมีอะไรน่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคน้ำมันแพงครับเดือน
ใช่ ถ้าอย่างนั้นตอนเนี้ยน้ำมันเหลือเต็มถังเลยอะอยู่เชียงใหม่แล้วพาไปเที่ยวหน่อย
ทำไม เที่ยวไหนไง
ไม่รู้แต่ว่าน้ำมันเหลือเยอะไงจะไปไหนก็ได้รถมันประหยัด
เอ๊ะได้ข่าวว่าเชียงใหม่ก็เพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นแหละ โอเค ไปเถอะ ไปเที่ยวกันต่อดีกว่าร้อนละ
อ่า ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับ Ridebuster อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ผมบอลครับ
เดือนค่ะ
เราลาไปกับ Mazda 2 XDL ครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ